สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับวันนี้ผมมาพูดถึงปัญหาเรื่องเกี่ยวกับแมกกาซีน กับลูกนะครับมาดูอะไรนี่เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหมลูกขึ้นไม่สุดเพราะอะไรเพราะมันติดลูกกระสุนที่ไม่มีคุณภาพอะครับบางทีบุ๊กเนี่ยต้องให้ดูชัดๆเห็นไหมลูกคุณขึ้นมาไม่สุดจริงต้องดันที่นิดนึงเห็นไหม ปึ๊บ อ่ะนี่ขึ้นสุดจะเป็นอย่างนี้เมื่อกี้มันจะติดอยู่นิดนึงบางทีเนี่ย อ่ะติด อะไม่ติดบางทีมันการที่เราเลือกลูกที่ไม่มีคุณภาพอะครับเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมติดละอันนี้ชัดเจนมากเลยเห็นไหมติดละ อย่างเงี้ยลูกที่ไม่กลมนะครับหรือลูกที่ยิงไปแล้วเนี่ยผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับเดี๋ยวผมเอาออกก่อนเดี๋ยวผมให้ดูอะไรนะครับผมเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าเฮ้ย คุณซื้อปืนมาก็ตั้ง มือสองถูกๆก็มือสองก็พันกว่าแล้วถูกไหมปึ๊บ แต่ทำไมคุณไม่เลือกลูกดีๆอะครับดูลูกอันนี้เห็นไหม มาดูในภาพเห็นชัดหรือเปล่า ลูกอันนี้ผมบอกได้เลยว่าลูกนี้ถูกใช้มาแล้วนะครับจุดนี้เห็นไหม ไดเมนชันมันเปลี่ยนลูกกระสุนที่ยิงไปแล้วอะครับผมไม่แนะนำให้เอามาใช้อีกนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยพ่อค้าเขาอยากจะขายลูกหรอกแต่เวลาปืนคุณน่ะมีปัญหาขึ้นมาคุณก็จะบอกว่าเอ้ยปืนไม่ดีนะคุณไม่เคยโทษตัวเองว่าตัวเอง ใช้เอาอะไรมาใช้กับปืนบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามหาลูกที่ไม่ดีให้ดู เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยชัดเจนมากเนี่ย ใช้มาแล้วผ่านการยิงมาแล้วทั้งนั้นเลยเนี่ย นะแล้วคุณก็บอกว่าลูกไม่ขึ้นนะผมแนะนำนะไปหาลูกดีๆมาใช้นะครับนะยี่ห้ออะไรก็ดูเอาแล้วกันนะ ก็บอกแพงกว่านิดเดียวเองนะ ไม่กี่บาทแต่ว่าถึงเวลาพอใส่เข้าไปนะใส่เข้าไปเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเดี๋ยวผมจะลูดขึ้นลูดลงให้ดูว่ามันไม่ติดนะครับมันจะมี จริงๆเนี่ย มันเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าเนี่ย ลูกเนี่ยมีผลนะครับแล้วก็เวลามันอยู่ในท่อคุณมันถูท่อคุณไปตั้งเท่าไหร่ใช่ไหมแล้วคุณต้องการความแม่นยำไม่ใช่เหรอคุณไปเลือกลูกก้องแก้งก้องแก้งถูกๆลูกถุงไม่กี่บาทมาใช้นะครับแล้วก็ ปืนคุณก็พังเร็วขึ้นนะประมาณนั้นอย่างที่บอกเห็นไหม ขึ้นสุดลงสุด ติดไหมมีติดไหม เนี่ยผมค่อยๆลูดช้าๆดูติดไหมเห็นไหมขึ้นมาปากตลอดเห็นไหม เห็นไหมดื้อลงปื้อค่อยๆปล่อย เห็นไหมขึ้นสุดลงสุดเห็นไหม ถึงบอกว่าลูกกระสุนเนี่ยเลือกใช้นิดนึงนะครับผมไม่ได้เชียร์ยี่ห้อนี้นะยี่ห้อดีๆก็มี Golden Ball Max 2ยี่ห้อลูกมารุอิอะไรอย่างเงี้ยคือคุณเลือกใช้ลูกที่มีคุณภาพนิดนึงไปเอาลูกอะไรมาเนี่ยยิงไปแล้วแล้วนี่ แค่จับก็รู้แล้วอะรู้สึกมันไม่ใช่มันความกลมความลื่นมันไม่ใช่อะครับนะ ก็เตือนนิดนึงไม่ได้หวังผลทางการค้าแต่หวังว่าให้ปืนคุณดีขึ้นนะครับโอเคไม่ซื้อผมก็ไม่ได้เป็นไรไม่ได้ง้อ <laughs> ไม่ได้ง้อไม่ว่ากันก็ผมแนะนำว่าเฮ้ยคุณเลือกใช้นิดนึงนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ